ผมขอพูดตามตรงเลยนะ ผมเนี่ยเคยคบผู้หญิงมามากมายหลากหลายหน้าหลายตาเลยนะ ก็มองแป๊บเดียวรู้เลยว่าคุณพิมพ์เนี่ยค่อนข้างใช้ได้ ถึงแม้ว่าจะอายุมากกว่าคนที่ผมเคยคบก็ตาม แต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะถ้าคิดอยากจะมีลูกเนี่ยต้องรีบนิดนึงเดี๋ยวฮอร์โมนจะหมด แต่ว่าผมมีเงื่อนไขนะครับ ขอแค่ข้อเดียวเลย คืออืมให้คุณพิมพ์เนี่ยไป up size หน้าอกขึ้นมาหน่อยไม่ต้องมากเอาประมาณสามสิบสี่ครับอีกกำลังสวยเลย ส่วนเรื่องค่าผ่าตัดเนี่ยเดี๋ยวผมออกให้ครึ่งหนึ่งแฟร์ๆเลยนะแล้วก็เรื่องหมอเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหาหมอที่เก่งๆให้เลยถ้าคุณพิมพ์เนี่ยรับเงื่อนไขข้อนี้ได้นะผมจะพิจารณาเรื่องการแต่งงานทันทีจัดงานให้ใหญ่ๆไปเลย
นี่ นี่คุณ อะไรของคุณฮะ
ไม่ต้องพิจารณาอะไรทั้งนั้นแหละ เก็บค่าผ่าตัดไว้ผ่าคุณเองดีกว่า คุณคุณจะไปผ่าเหมาจากปากนะแล้วไปหาจิตแพทย์ หรือไม่ก็ไปอบรมมารยาททางสังคมใหม่ ผมว่าแบบนั้นน่าจะเหมาะกว่า
เฮ้ย
ไอพิมพ์
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นคนที่รู้จักเธอดีมากที่สุด และคุณไม่คู่ควรกับเธอสักนิด ผมถือว่าคุณเป็นญาติมิกินะผมจะบอกคุณไว้ ไอ้คนที่จิตไม่ปกติแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องการแต่งงานอย่างคุณน่ะ ต่อให้มีเมียนมใหญ่แค่ไหน แล้วก็ปริญญากี่ใบ คุณก็ไม่มีความสุขหรอก
พิมพ์ เฮ้ยอะไรอ่ะ ชอบคนนมใหญ่แปลกเหรอฮะ เนอะพี่เกะ
พิมพ์ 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 พิมพ์ฟังฉันก่อนพิมพ์
นี่ แกกับแฟนต้องการอะไรกันแน่
ฉันขอโทษนะพิมพ์ คือ
เออ ฉันมันน่าสงสารจนต้องหาผู้ชายมาให้อะแล้วต้องทนให้เขาดูถูกฉันแบบเนี้ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นพิมพ์ คือฉันกับมิกิแค่อยากจะ
แกไม่น่าทำแบบนี้เลยเว้ย แกจะทำกับฉันมากเกินไปแล้วนะ